การใช้งานข้อหนักๆเป็นเวลานานเป็นสาเหตุของโรคข้อเสื่อม ยิ่งเราอายุมากขึ้น ยิ่งมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคข้อเสื่อมมากขึ้น เพราะกระดูกอ่อนผิวข้อสึกกร่อนตามการใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆ สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิงควัฒน์คงมาลัย ในนามของอนุสาขาเวชศาสตร์การกีฬา เมื่อพูดถึงโรคข้อเสื่อม หลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินโรคข้อเข่าเสื่อม หรือข้อสะโพกเสื่อมกันบ่อยๆ จึงอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับว่าข้อเสื่อมเนี่ยเกิดขึ้นที่ข้อไหล่ได้เช่นกัน ถึงแม้ข้อไหล่จะไม่ได้มีไว้เพื่อรับน้ำหนักเหมือนกับข้อสะโพกหรือว่าข้อเข่า จากอุบัติการแล้วโรคข้อไหล่เสื่อมพบได้น้อยกว่าข้อเข่าและข้อสะโพกเสื่อม แต่ถึงเจอน้อยถ้าใครเป็นแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการมากจนรบกวนชีวิตประจำวันได้ดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงโรคข้อไหล่เสื่อมกันนะครับ ข้อไหล่คือข้อต่อระหว่างกระดูกแขนท่อนบนและกระดูกสะบัก ข้ออื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันและอาจจะเข้าใจผิดได้คือข้อต่อระหว่างกระดูกไหปลาร้ากับกระดูกแขนท่อนบนหรือกระดูกสะบัก ซึ่งจะอยู่นอกเหนือจากหัวข้อที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ผิวข้อของคนเราปกตินั้นจะมีความเรียบและลื่นเพื่อให้เราสามารถขยับหรือเคลื่อนไหวข้อต่อต่างๆได้อย่างสะดวก โรคข้อไหล่เสื่อมเกิดจากการที่กระดูกอ่อนผิวข้อเสื่อมลง ผิวข้อสึกไม่เรียบ ไม่ลื่น และอาจมีกระดูกงอกทำให้การขยับข้อลำบาก ติดขัด เคลื่อนไหวได้ไม่ปกติ หรือขยับข้อแล้วปวด บางคนอาจมีเสียงก๊อกแก๊กเกิดขึ้นในข้อเวลาขยับหรือเคลื่อนไหว สาเหตุของโรคข้อไหล่เสื่อมแบ่งได้เป็นสองกลุ่มหลักๆด้วยกันนะครับข้อหนึ่งคือข้อไหล่เสื่อมแบบปฐมภูมิ และสองคือข้อไหล่เสื่อมแบบทุติยภูมิ ข้อไหล่เสื่อมแบบปฐมภูมิมักพบในผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ข้อไหล่เสื่อมในกรณีนี้มักจะไม่สามารถระบุสาเหตุที่ชัดเจนได้ บางคนบอกว่าเป็นจากการใช้งานข้อไหล่มาอย่างหนักเกินไป ส่วนกลุ่มที่สองคือข้อไหล่เสื่อมแบบทุติยภูมิ ซึ่งจะพบได้บ่อยกว่า การเสื่อมแบบทุติยภูมินี้จะต้องมีสาเหตุนำมาก่อน เช่น มาจากอุบัติเหตุทำให้กระดูกหัวไหล่หักมาจากโรคข้ออักเสบต่างๆ เช่นเกาต์ รูมาตอยด์ มาจากโรคกระดูกหัวไหล่ขาดเลือด ซึ่งอาจจะมาจากการที่ทานยาในกลุ่มสเตียรอยด์เป็นระยะเวลานาน หรืออาจจะมาจากการที่เส้นเอ็นหมุนข้อไหล่ฉีกขาดอย่างรุนแรงเรื้อรังเป็นต้นครับ อาการหลักๆของผู้ป่วยโรคข้อไหล่เสื่อมคืออาการปวดหัวไหล่ ส่วนมากจะปวดตอนกลางคืน ปวดมากจนนอนไม่ได้ และอาการปวดจะมากขึ้นเมื่อมีการขยับใช้งานข้อไหล่ เมื่อขยับไหล่อาจจะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กในข้อ ซึ่งเกิดจากการที่กระดูกเสียดสีกัน เมื่อปวดมากก็จะไม่อยากขยับไหล่ ทำให้ไหล่ยิ่งติดมากขึ้นจนสุดท้ายอาจจะไม่สามารถยกไหล่ขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามอาการปวดหัวไหล่ก็อาจจะเกิดจากโรคอื่นๆได้เช่นกันนะครับ เช่นโรคกระดูกคอเสื่อม ดังนั้นเมื่อมีอาการต่างๆเหล่านี้ แนะนำให้รีบมาพบแพทย์ โดยแพทย์จะทำการสอบถามอาการ และทำการตรวจร่างกายทั้งของข้อไหล่เอง และตรวจภาวะอื่นๆ ที่อาจจะเป็นสาเหตุของอาการปวดไหล่ เพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุของอาการ และให้การรักษาอย่างถูกต้องนะครับ การส่งตรวจที่ทำได้ง่ายและมีประโยชน์มากคือการถ่ายภาพเอ็กซเรย์ซึ่งจะเห็นลักษณะของข้อไหล่ที่แคบลง ผิวข้อไหล่ไม่เรียบ เสื่อม สึก มีกระดูกงอกหรือเศษกระดูกลอยในข้อ ส่วนการเจาะเลือดมักจะใช้ในการวินิจฉัยหาสาเหตุของการเกิดข้อไหล่เสื่อมมากกว่า หากอาการของผู้ป่วยรุนแรงมาก ก็อาจจะจำเป็นจะต้องส่งตรวจเพิ่มเติม เช่น การถ่ายภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกน ในผู้ป่วยบางรายที่แพทย์สงสัยว่าจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นหัวไหล่ร่วมด้วย แพทย์อาจทำการตรวจอัลตราซาวด์เพื่อประเมินเบื้องต้น รวมถึงการส่งตรวจเอ็กซเรย์แม่เหล็กไฟฟ้า หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มเติมเพื่อวางแผนการรักษาที่เหมาะสมด้วยครับ จุดประสงค์หลักของการรักษาโรคข้อไหล่เสื่อมคือการบรรเทาอาการปวด เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม รวมไปถึงชะลอการเสื่อมของข้อให้มากและยาวนานที่สุดครับ โดยการรักษาโรคข้อไหล่เสื่อมแบ่งเป็นสองทางหลักๆด้วยกัน คือการรักษาแบบประคับประคอง และการรักษาโดยการผ่าตัด สำหรับตัวผมเองซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหมอศัลยกรรมกระดูกย่อมต้องชื่นชอบการผ่าตัด แต่หากผู้ป่วยไม่ได้มีข้อบ่งชี้ที่จำเป็นจะต้องเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัด ผมก็จะแนะนำแนวทางการรักษาแบบประคับประคองที่เหมาะสม เฉพาะกับผู้ป่วยรายนั้นๆ ซึ่งจะประกอบไปด้วยแนวทางเบื้องต้นดังนี้ครับ การพักการใช้งานไหล่ข้างที่ปวด รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้งานไหล่ เช่น การใส่เสื้อที่ติดกระดุม หรือรูดซิปจากทางด้านหน้า แทนการใส่เสื้อแบบสวมทางศีรษะ เพื่อหลีกเลี่ยงการที่ต้องยกแขนสูงๆ การหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องกางแขนเป็นเวลานานๆ เช่น ใช้เครื่องเป่าผม การเอื้อมจับราวบนรถประจำทาง หรือรถไฟฟ้า หลีกเลี่ยงการหิ้ว การยก การดึง แล้วก็ดันของหนักต่างๆ เป็นต้นครับ หากมีการอักเสบร่วมด้วย อาจใช้การประคบด้วยความเย็นประมาณ สิบ นาที วันละ สาม ครั้ง และการทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเอง เช่น การดัดยืดข้อไหล่เพื่อลดหรือป้องกันไม่ให้ข้อไหล่ติด ซึ่งผมแนะนำท่าที่ทำเองได้ง่ายๆ คือทำท่าไต่กำแพง โดยการหันหน้าเข้าหากำแพง ยกแขนขึ้นแตะกำแพง และใช้นิ้วไต่กำแพงขึ้นไปเรื่อยๆ ให้สูงเท่าที่ทนปวดไหว โดยที่ต้องไม่บิดเขย่งหรือเอี้ยวตัว ค้างท่านี้ไว้ สิบ วินาที และลดมือลงมาก่อนไต่ขึ้นไปใหม่ ทำซ้ำ ห้า ครั้งเช้าและเย็น รวมไปถึงการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของเส้นเอ็นรอบๆข้อไหล่อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งอาจเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการใช้ยางออกกำลังกาย ฝึกในท่าหมุนไหล่ออกด้านนอก ในขณะที่ข้อศอกอยู่ชิดตัวตลอด ดังตัวอย่างในวิดีโอนี้นะครับ ที่ฝึกความแข็งแรงของเส้นเอ็นรอบๆข้อไหล่ข้างซ้ายครับ ในด้านของยาจะประกอบไปด้วยยารับประทาน เพื่อลดอาการปวดและการอักเสบ และยาบำรุงผิวข้อ ซึ่งมีรายงานว่าสามารถชะลอการเสื่อมของข้อได้ แต่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าใช้ได้ผลจริง ในผู้ป่วยบางรายที่มีอาการมาก แพทย์อาจพิจารณาฉีดยาเข้าข้อไหล่ ไม่ว่าจะเป็นยาในกลุ่มสเตียรอยด์เพื่อลดการอักเสบ หรือฉีดยาในกลุ่มน้ำหล่อลื่น ที่เรียกว่า hyaluronic acid เพื่อเติมความหล่อลื่นให้กับข้อ ทำให้เสียงในข้อเบาลง สามารถขยับเคลื่อนไหวข้อได้สะดวกมากขึ้นหากการรักษาแบบประคับประคองแล้ว ผู้ป่วยยังมีอาการปวดมากอยู่ โดยอาการปวดนี้รบกวนในการใช้ชีวิตประจำวัน การผ่าตัดรักษาก็จะเป็นทางเลือกที่ช่วยเหลือผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะเลือกวิธีการผ่าตัดแบบไหน ก็จะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ เช่น อายุ สาเหตุของข้อไหล่เสื่อม การใช้งานข้อไหล่ และความรุนแรงของโรคณขณะนั้นๆ โดยทางเลือกสำหรับการผ่าตัดก็จะประกอบไปด้วยแนวทาง สอง แนวทางนะครับ โดยที่ หนึ่ง คือการผ่าตัดแบบไม่เปลี่ยนข้อเทียม ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดส่องกล้องเพื่อล้างข้อให้สะอาด ตัดเนื้อเยื่อที่อักเสบออก ถ้ามีเศษกระดูกอ่อนหลุดอยู่ในข้อ ก็จะทำการคีบเศษกระดูกอ่อนนั้นออกไปด้วย อย่างตัวอย่างในวิดีโอนี้จะเห็นลักษณะของกระดูกอ่อนที่สึกกร่อนไป โดยเฉพาะด้านกระดูกหัวไหล่ แพทย์อาจจะทำการปลูกถ่ายกระดูกอ่อนผิวข้อ หรือเจาะกระดูกอ่อนผิวข้อร่วมด้วย เพื่อให้เกิดการสร้างกระดูกอ่อนใหม่ ซึ่งมีคุณภาพพอใช้ได้ขึ้นมาทางเลือกนี้จะใช้กับผู้ป่วยโรคข้อไหล่เสื่อมที่ยังอายุไม่มาก ยังไม่เหมาะกับการเปลี่ยนข้อไหล่เทียม เพราะการเปลี่ยนข้อไหล่เทียมนั้นมีอายุการใช้งานที่จำกัด ซึ่งการรักษาโดยที่ไม่เปลี่ยนข้อเทียมนี้ มีรายงานว่าได้ผลดีในระยะเวลาสั้นๆ แต่ในระยะยาวอาจจะต้องจบลงด้วยการเปลี่ยนข้อเทียมในที่สุด อย่างไรก็ตามความสำคัญของการผ่าตัดส่องกล้องรักษาวิธีนี้คือ การรักษาสาเหตุในกลุ่มทุติยภูมิต่างๆ ที่จะนำไปสู่โรคข้อไหล่เสื่อมในท้ายที่สุด เช่น โรคเส้นเอ็นข้อไหล่ฉีกรุนแรงเป็นต้นครับ สอง คือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียม ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนผิวข้อที่สึกกร่อนให้กลับมาเรียบและลื่น คล้ายการเปลี่ยนข้อเข่าหรือข้อสะโพกเทียม ซึ่งการผ่าตัดวิธีนี้จะใช้ในผู้ป่วยที่อายุมากแล้ว สำหรับทางเลือกในการเปลี่ยนข้อเทียม จะมีการเปลี่ยนข้อไหล่เทียมแบบปกติ และเปลี่ยนข้อไหล่เทียมแบบกลับด้าน สำหรับการเปลี่ยนข้อไหล่เทียมแบบปกตินั้น จะใช้เมื่อเส้นเอ็นหัวไหล่ของผู้ป่วยยังไม่มีการฉีกขาด และการเปลี่ยนข้อไหล่เทียมแบบกลับด้าน จะใช้เมื่อผู้ป่วยเป็นโรคข้อไหล่เสื่อมร่วมกับการที่มีเส้นเอ็นของหัวไหล่ฉีกขาดร่วมด้วย โดยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อไหล่เทียมแบบกลับด้านนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงกลไก ของข้อไหล่ใหม่ทั้งหมดโดยเปลี่ยนจากกระดูกส่วนที่เป็นหัวกลมๆให้กลายเป็นเบ้าและเปลี่ยนจากกระดูกส่วนที่เป็นเบ้าให้กลายเป็นหัวกลมๆแทนดังนั้นแม้ผู้ป่วยจะไม่มีเส้นเอ็นหัวไหล่ก็ยังสามารถยกไหล่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งการใช้งานของเส้นเอ็นข้อไหล่ที่ฉีกขาดไปแล้วดังตัวอย่างในวิดีโอนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ของผู้ป่วยที่เป็นโรคข้อไหล่เสื่อมร่วมกับเส้นเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดรุนแรงซึ่งให้สัมภาษณ์สิบสัปดาห์หลังทำการผ่าตัดข้อไหล่เทียมแบบกลับด้านไปครับ
ตอนนี้สิบสัปดาห์หลังผ่าแล้ว มีอาการยังไงบ้างครับ
หลังจากผ่าแล้วมานี่ ใช้ได้ ยกได้อะไรได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ กินข้าวเองได้ คือว่า มันดี ดีสุดยอดเลย
ข้อสำคัญที่ควรคำนึงถึงคือการรักษาโดยการเปลี่ยนข้อเทียมนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบปกติหรือแบบกลับด้านก็ตามจะมีอายุการใช้งานจำกัด สิบถึงสิบห้า ปีแล้วเกิดการสึกกร่อนของผิวข้อเทียมซึ่งเป็นพลาสติกตามมาซึ่งอาจจะต้องมีการผ่าตัดแก้ไขหลังจากผิวข้อเทียมสึกในที่สุดจึงไม่แนะนำนะครับในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อไหล่เทียมในผู้ป่วยที่อายุน้อยในท้ายที่สุดที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คืออาการปวดไหล่เป็นๆหายๆอันตรายกว่าที่คิดสาเหตุของอาการปวดไหล่มีมากมายหากมีอาการควรรีบมาพบแพทย์เพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้องและรับการรักษาที่เหมาะสมอย่างทันท่วงทีนะครับสวัสดีครับ